สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox Map Grow a Garden นะครับผมวันนี้เราจะมาแข่งขันกันนะครับผมในการหาเงินเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมว่าใครจะได้เงินเยอะกว่ากันนะครับโดยที่เราจะสามารถทำอะไรก็ได้ปลูกผักก็ได้หรือว่าจะไปขอผลจากคนอื่นก็ได้ได้หมดนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีทางไหนในการหาเงินนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับแฟนเอ้ยมึงจะเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าดื้อดิอย่าซนวันนี้เราก็จะมาอยู่กับแฟนผมนะครับผมชื่อว่าลิซซี่นะครับผมชื่อเต็มก็ลิซซี่ดวงนะครับผม
<laughs>
ก็มึงเป็นคนตั้งชื่อมาเองอ่ะก็มึงตั้งชื่อมาเองอ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งขันกันเลยมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะตัวเข้าใจไหมพอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเรามารวมตัวกันที่นี่
ชื่ออุบาทมาก โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไปไวยังไงสักกูยังไม่ได้จับเวลาเลยกูยังไม่ได้บอกว่าเริ่มเลยเฮ้ยอ่ะเริ่มก็เริ่มมาโอเคไหนว่าเรามาดูเซิร์ฟแรกกันนี้ว่าจะมีคนใจดีใจบุญหรือเปล่าอุ้ยคนแรกนี่แม่งมีเงิน สองจุดห้า ล้าน billion เลยนะอีใครวะมันรวยๆมันชื่อจอนอะไรทั้งอย่างนึงอะจอนชาวไร่หรือเปล่านี่ไงไร่ของจอนไร่ของจอนเอ้ please I don't have money give me please เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เอากระต่ายกูอยากได้ผลไม้ ขอบคุณ thank you กูไปแล้วดีกว่าไอ้เหี้ยตรงนี้กูได้มันไม่มีคนให้ผลไม้กูอ่ะมึงได้ยังอ่ะบี
ยังกูเป็นจอนชาวไร่อยู่ตอนเนี้ยกูปลูกปลูกเองก่อนปลูกเองก่อน
ปลูกเอง
เองก่อน
มึงปลูกแครอทชาติไหนมึงจะรวยวะ
เออก็ทำตัวน่าสงสารไปวันๆไง
อ๋อ
ทำตัวน่าสงสารก่อนเฮ้ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไมอยู่เซิร์ฟเดียวกันเนี่ยเฮ้ย
มึงเข้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ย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 ปลูกแครอทเลยเหรอเราจะใช้ภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาประมาณสองวันนะผมในการขอขอขอผลไม้จากเพื่อนบ้านเฮ้
ดู คลิปพี่พี
ยเฮ้ย give me please
ทุกคนดูทุกคนดู
give me please my friend กูขอสักผลอะไรอ่ะกูไม่มีเงินเลยมึงดูเงินกูสิยี่สิบบาท
ให้ ให้เอาไปโอ้โห
โอ้ยโอ้ยกูขอ เออกูขอมึงเป็นตัวละครผู้หญิงไงไอ้เหี้ยมันเห็นมันเห็นตัวละครผู้หญิงมันก็ให้แต่ผู้หญิงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้เหมือนกัน เช็คเช็คเช็ค
เอ๊ะ
หามัด อุ้ยไม่ค่อยแพงว่ะต้องไปหาเพิ่มว่ะผมรู้ step แล้วทุกคนเราต้องแบบเราต้องเป็นคนใจดีหน่อยไปทุกคนโอเคทุกคนเราต้องไปซื้อแครอทมาปลูกกันนี่นี่ปลูกแครอทปลูกแครอทโตเร็วลูกโตเร็วลูกโตวันโตคืนเอ้ยแมนเอาไปไหนละ เฮ้ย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  เฮ้ยมานี่หน่อยเฮ้ยมึงไปไหนอะมึงอย่า warp หนีกูสิเฮ้ยอย่า warp หนีกู Give me please me please เฮ้ยกูขอสักอันหน่อยดิ bro เฮ้ยหรือว่าเราต้องมาขอสาววะนี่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 ไอ้สาวมันมีตังค์วะเนี่ยมันไม่มีตังค์นี่ว่ะสาวมันจนไอ้เหี้ยอันนั้นไปไหนแล้ววะไอ้สองบีไปไหนแล้วเนี่ย Give me please นี่กูให้แครอทมึงเป็นการตอบแทนเลยสงสัยต้องไปขอคนอื่นละไอ้นี่แม่งไม่แบบไม่ใจป๋าเลยอุ้ยอุ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูมาเซิร์ฟใหม่ละคุณผู้หญิงฉันขอผลไม้หน่อยคุณผู้หญิง
เอ๊ะ <laughs> มึงแพ้กูแน่กูได้ผลเยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่มีใครให้กูจริงเหรอวะ นายเฮ้ยคนไทยว่านาย เราขอผลหน่อยเราจนมากเลยเฮ้ยใจดีกับกูเถอะนะเพื่อนครับเพื่อนครับเฮ้ยมันไม่อ่านแชทกูเลยว่ะ โอ้ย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 มาได้กูมาได้กูโอ้ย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 กูได้มาเต็มเลยให้กูรัวๆกูรักมึงกูรักมึงเพื่อนกูจะรักมึงตลอดไปขอบคุณครับ กูไปเช็คราคาก่อนไอ้เหี้ยแต่ว่าผลไม้นี่มันไม่ค่อยแพงนี่ทุกคน
เอา
โอ้ไอ้เหี้ยโคตรถูกไอ้สัสกูย้ายเซิร์ฟละ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แม่งมันมีตังค์หมื่นกว่าล้านอะแม่งให้กูอันละเจ็ดพันไอ้สัส
<laughs>
กูเลยเหลือจะเชื่อกูเครียดที่หายเลยเออไฮ ว่าไงตัวเธอไฮ ไฮ ขอผลไม้หน่อยได้ไหม อุ้ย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  มันให้กูเหรอ ให้กูเหรอ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยขอบคุณครับ กูคือเด็กกระปุกตัวน้อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้กูรัวๆขอบคุณครับขอบคุณแล้วกูก็ย้ายเซิร์ฟไปต้องทำเวลาเออนี่พลังแห่ง Google Translate อุ้ยอุ้ย เออขอบคุณ thank you so much thank you หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเท่าไหร่วะเนี่ยกูเช็คราคาก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย mushroom mushroom ของแพงของแท้อันนี้กูว่าแพงแน่เลย โอ้
เท่าไหร่
เฮ้ยไม่บอกครับเป็นความลับทางธุรกิจ โอ้ยเซิร์ฟนี้ไม่มีโอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะ พลังแห่งคนผิวดำเราดำกันทั้งคู่เพื่อนต้องใจต้องใจดีกับเรานะ เฮ้ยเพื่อนเราตัวเราคนเดียวกันนะมึงไม่คิดจะใจดีกับกูเลยเหรอเฮ้ยอย่าไปกันหมดแล้วอุ้ยแม่งให้สตรอเบอรี่กูไอ้สัตว์ให้กูทำไมวะ แม่งให้ดอกดอกทิวลิปสีส้มไอ้สัตว์กูออกแม่งแล้วมึงให้อะไรกูเนี่ยมีแต่ของเล็กน้อยกูไปละมีใครไหมมีใครรวยไหมฉันขอคนรวยหนึ่งคนขอคนใจดีใจบุญ เอ๊ะเจ้าของฟาร์มนี้มันไปไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนู่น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  Hi hey bro Hi bro bro
ร้องเหมือนหมาเลย
หมาแม่มึงไง ไอ้เหี้ยมัน เอ เอฟ เค แน่โอ้ยเหี้ยโอ้โหยัดแม่บ้านมึงใหญ่จังวะเนี่ยโอ้กูแหลกเลยเหี้ยฟาร์มมึงอะ มึงตอบ no แบบไม่มีเยื่อใยเลยเหรอ please เอาแม่งหายไปไหนแล้วไอ้สัตว์แม่งหายไปดงหลืบบ้านมันกูนึกว่าป่าอเมซอนนี่อ่ะ
อุ้ยกูได้ candy blossom ด้วย
ใช่เหรอ
<laughs> กูชนะขาดร้อยแล้วแหละ
เฮ้ยเหลือเวลาอีกอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกหกนาทีเฮ้ย
เฮ้ยหกนาทีแล้วเหรอโอ้ย
เฮ้ยกูแพ้แน่เลย
โอ้ my god
Hi bro มึงอย่าออกเซิร์ฟหนีกูอีกนะไอ้สัตว์เข้าไปกี่เซิร์ฟไม่ก็เป็นแต่คนหนี please
อื อยู่ไหนวะเอ้ยนี่นี่
เอาไม่ออกจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
เขาไม่น่าอะไรเขาก็ชนะแล้วเหรอวะวีออกเลยได้ปะออกไปรอเซิร์ฟวีเลยได้ปะ
<laughs> เอาแล้วแต่เขาอาจจะพลิกเกมก็ได้เอ้ยไฮไฮไฮเอ้ยมึงหยุดคุยกูก่อนดิมึงหยุดคุยกูก่อนเพื่อนกูขอผลไม้เดี๋ยวกูสาห์ใช้ Google Translate คุยกับมึงเนี่ยเพื่อน
เราแต่งตัวรอเลยดีกว่าแต่งตัวเป็นผู้ชนะรอเลย
โอ้โหหยามกูจัดไอ้สัส
<laughs>
อุ้ย เอ้ยกูได้มาผลหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ราคาเท่าไหร่โอ้ยมันไม่ให้กูแล้วเวลาก็หมดแล้วหมดแล้ว
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วหมดแล้วเย้มา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว กูแพ้แน่เลยเฮ้ย
<laughs>
มาไหนถือผลไม้มาดูก่อนนี้มีเยอะไหมผลไม้อ่ะ
มีห้าอันเอง
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
อันไหน
อันนี้ mango ป่ะอ่าอะไรเออมีเหมือนกันครับอ่าขายขายขายอันนี้ก่อนขายอันเดียวก่อนนะ เฮ้ยแสนหนึ่งเฮ้ยเท่ากันเท่ากันเอ้ยจะพอๆกันอยู่อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกถือขึ้นมาอ่ะกูหมดแล้ว mango กูหมดแล้วเอากูขายพริกก็ได้พริกโง่ๆแม่งให้กูมาเนี่ย
เซล แสนสาม อ่า อันนี้ เจ็ดหมื่น
โอ้ หมื่นเดียวไอ้เหี้ยกูมีอะไรอีกเนี่ย
เอามาอันนี้มา
มึงเอาอันที่แพงที่สุดสำหรับมึงที่มึงคิดว่าแพงหยิบขึ้นมาเลย
อ่ะอันนี้
โอ้โหเท่าไหร่วะน่ะได้ขายดิโอ้โหห้าล้าน
<laughs> ขายได้ปะ
แต่โทษทีนะครับ ดูเงินผมนะครับ
โอ้โหบี เฮ้ย
โทษทีนะครับโทษทีนะครับอ่ะกูขายหมดตัวโอ้ยสิบหกล้านโอ้ยเหี้ยถ้ากูไม่มีมัดรูมกูแหกเลยเนี่ยสรุปผู้ชนะคือใครครับเดี๋ยวพูดออกมาให้มันแบบ
คือเขาเอง
ก็สำหรับคนที่แพ้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนดูคอมเมนต์มาบอกให้ทำนั่นทำนี่ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีทีหลังแล้วกันคือตอนนี้เขาสามารถขอตัวได้หนึ่งอย่างโอเคไหมเพราะว่าเขาชนะตัวอยู่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับทุกคน